เออ
เป็นจังไดพ่อใหญ่
อยากไปเกาหลี
ไปเฮ็ดหยังเกาหลี
ไปศัลยกรรม
โอ้ย ไปศัลยกรรมจังใด
ไปยิงเลเซอร์
เจ้าบ่เห็นบ่ เขาแฮงเกิดเรื่องเกิดราวอยู่
ไผอะนี่
โอ้ย ล่าสุดพี่น้อง เจ้าแม่หมอลำซิ่งสายเอนเตอร์เทน ใหม่ พัชรี ชัยเลิศ
เออ
เดินทางไปเกาหลีกับคุณตุ๊กลักษิกา
เออ เออ ไปยังหั่นน่ะ
ก่อนหน้านี้สองมื้อ คุณตุ๊กลักษิกาเพิ่นออกมาโพสต์เนาะ รอบนี้สิไปเกาหลีจักสี่มื้อ นั่นล่ะ แล้วที่นี่เดินทางไปฮอดเกาหลีแล้วเป็นจังไดพี่น้อง เหตุการณ์ที่หลายๆ คนบ่คาดคิดเนาะ ตกใจพ่อใหญ่ เห็นเพิ่นออกมาโพสต์แล้วก็ตกใจ
เออ ว่า
ใหม่ พัชรีถูก ตม. เกาหลีเรียกตัว แล้วก็
ถูกตมเรียกตัว
ถูกตมจังใดนี่ ตม. ตม. นี่หมายถึงสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
โอ้ ก็ว่าจังซั่นแหละ ก็ว่ามันถูกตมเกาหลี
มีหน้าที่ในการตรวจคนเข้าเมือง แล้วก็ตรวจยานพาหนะที่จะเข้า แล้วก็ออกนอกราชอาณาจักร เปรียบเสมือนประตูเข้าประเทศนั่นล่ะพ่อใหญ่
โอ้
นั่นล่ะ คือว่า
เพิ่นกักตัวเลย
เพิ่นกักตัวไว้ก็คือ
อ้าว เป็นหยัง
เชิญไปห้องเย็น เพราะว่าก่อนหน้านี้เนาะ สืบเนื่องมาจากพุ้นล่ะพี่น้อง ตั้งแต่หลังช่วงปีใหม่
เออ
ใหม่ พัชรีเพิ่นได้ไปทำการแสดงอยู่ร้านอาหารร้านหนึ่ง
เออ
แต่แล้วร้านอาหารร้านนี้ถูก ตม. ลง แล้วร้านนี้ก็คือว่าติดแบล็คลิสต์แหมพ่อใหญ่ ก็คือว่าอาจสิมีสิ่งที่บ่ดีบ่งามนั่นล่ะ นั่นล่ะ แล้วที่นี่มันย้อนมาถึงศิลปิน เพิ่นเช็คเหมิดว่าศิลปินผู้ใดเคยไปทำการแสดงอยู่ร้านอาหารร้านนี้ โดนแบล็คลิสต์หมด รวมถึงใหม่ พัชรี ใหม่ พัชรีลาวก็ขึ้นเมืองเกิ่งเลยบัดนี้ รายชื่อลาว
เออ
แม่นลาวสิปฏิเสธ บัดนี้เขาก็เรียกไปสอบเนาะ คุณต้องการที่จะคัดค้านบ่จังซี่แหม สำหรับการที่ ตม. กักตัวไว้แบบนี้ คุณต้องการที่สิยื่นอุทธรณ์อีหยังบ่จังซี่ใหม่
คือว่า
พัชรีเพิ่น
วีซ่าลาวนี่
ค่ะ
ทางร้านขอให้
ค่ะ ทางร้านเป็นคนเฮ็ดให้
ว่าสิไปร้องเพลงละ
ค่ะ
เออ แต่ว่าหางเฮ็ดวีซ่าเป็นท่องเที่ยว
เออ เฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดวีซ่าออกมาลักษณะใด
เออ
ซึ่งสรุปก็คือประเภทของวีซ่าอาจสิบ่ตรงกันกับการเดินทาง
เพราะว่าเขาเข้มงวดเด้เกาหลี
ค่ะ
ก็คือถ้าไปเที่ยวก็คือไปเที่ยวแต่ว่าถ้าวีซ่าไปเที่ยว
ค่ะ
แต่ว่าคันไปร้องเพลงไปรับค่าจ้าง ก็ถือว่าไปเฮ็ดงาน วีซ่าบ่ตรง
วีซ่าบ่ตรง บ่ตรงตามประเภท
บ่ตรงตามประเภท แต่ว่าเพิ่นนั่นติดแบล็คลิสต์ไว้ห้ามเข้าประเทศเลยแม่นบ่นี่
บัดที่นี่ล่าสุดนี่เนาะ
เออ
ใหม่ พัชรีเพิ่นก็พยายามอธิบายว่า รอบที่แล้วนี่เพิ่นอาจสิมาร้องเพลงจริง แต่ว่ารอบนี้เพิ่นต้องการที่สิมาเที่ยว ก็คือว่าเกิดความหลงใหลในบ้านเมืองของคุณจังซี่แหม
ใหม่ว่า
ใหม่ว่ากลับมารอบนี้ก็คือว่ามาเที่ยว แล้วก็มีเบอร์โทรโรงพยาบาลที่ให้คำแนะนำให้คำปรึกษา
เกี่ยวกับ ห้างเทื่ออยากเฮ็ดศัลยกรรม
เกี่ยวกับการทำศัลยกรรม บัดที่นี่แล้วก็รวมถึงจ้างไกด์มาพร้อม จ้างไกด์เพื่อที่สิให้นำใหม่พัชรีนี่เที่ยว
บัตรเครดิตก็เอาไป สองใบสามใบ วงเงินเป็นล้าน
ค่ะ
กะว่าสิไปเที่ยว แต่ว่าอ้างจั่งซั้นเพิ่นก็บ่ฟัง
เพิ่นบ่ฟัง
เออ
เพิ่นว่าคุณคือใหม่พัชรี
แม่มึง
บัดนี้ บัดที่นี่เพิ่นก็เอาคลิปเอาวิดีโอที่ใหม่พัชรีเคยไปทำการแสดงอยู่ร้านอาหารนั่นล่ะ อยู่ในเกาหลีเนี่ยล่ะ มาเป็นหลักฐาน ฮู้ฮอดว่าใหม่พัชรีได้รับค่าจ้างเท่าใด มารอบที่แล้วไปร้านใดแน่
เออ
ฮู้จักหมด บัดที่นี่ แล้วหลายๆ คนก็เป็นห่วงเนาะ เห็นใหม่พัชรีเพิ่นถูกกักตัวไว้จั่งซั้นแหม หลายๆ คนก็เป็นห่วง
โอ้ย เป็นอยู่จั่งใดเนาะ
ส่งกำลังใจ เออ มันบ่แม่นบ้านบ่แม่นเมืองเจ้าของเนาะ
จักสิอยู่สิกินจั่งใด
FC แฟนคลับ รวมถึงศิลปินในวงการเดียวกันนี่ล่ะ ก็ส่งกำลังใจไป บางคนก็บอกว่าบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง กลับมาบ้านเฮาซาจั่งซี้นะ
แต่ว่าอันก็บ่ได้จับได้หยังกักตัวไว้ บ่ได้ว่าแม่นบ่
ค่ะ ก็บ่ได้จับบ่ได้อิหยังดอก เพิ่นก็สิมีอันหม่องกักตัวไว้นั่นล่ะพ่อใหญ่
เออ
หม่องกักตัวไว้นั่นล่ะ
เออ
แต่ว่าทางด้านของคุณตุ๊กลักษิกานี่เพิ่นบ่ได้ถูกกักตัว
อ๋อ เพิ่นบ่แม่นศิลปิน
เพิ่นบ่แม่นศิลปิน แต่ว่าใหม่พัชรีนี่เพิ่นก็นั่นล่ะก็สิกักตัวไว้จั่งซี้แหม เพราะว่า ตม. เขาก็มีหม่องสถานที่กักตัวไว้เด้ ก่อนที่สิส่งกลับประเทศเนาะ
ก็ส่งกลับ ใครอยู่มันบ่แม่นหลบหนีเข้าเมือง
ค่ะ
มันเป็นแค่ประเภทวีซ่าบ่ตรงกันแต่ว่าถ้าว่าห้ามเข้าประเทศอีก
ค่ะ
โอ้ ถือว่าเข้มแข็งเลยเนาะ
บัดที่นี่ใหม่พัชรีนอกจากว่าสิบ่ให้ไปทำการแสดงอยู่ที่เกาหลีแล้วเนาะพี่น้อง
กฎหมายเขาแข็ง
ล่าสุดนี่เพิ่นบอกว่า โอ้ เสียใจแฮง ก็คือว่าหนักถึงขนาดที่ว่าห้ามเดินทางเข้าประเทศเขาพุ้นเด้พ่อใหญ่
ปานนั้น
แม่น ก็คือว่าใหม่พัชรีเพิ่นว่าเสียใจ เพราะว่าหลังจากนี้ถ้าสิไปเที่ยวประเทศเกาหลีเนาะ ก็คือไปบ่ได้แล้วแหม
โอ้ เอา บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง อยู่ประเทศไทยก็พอละละ
ค่ะ
เออ เพิ่นบ่ให้ไปเกาหลี เฮาก็ไปญี่ปุ่นก็ได้ตั๊ว <laughs> เออ แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เออ มาหาร้องหาลำอยู่บ้านเฮาก็ โอ้ย หลายอยู่ดอก
ค่ะ
หลายๆ คน ศิลปินหลายๆ คนเคยสอบถาม
ค่ะ
สำหรับหมอร้องหมอลำบ้านเฮาไปทำการแสดงต่างประเทศนี่หลายคนเด้
ค่ะ
บางคนก็ว่าไปบาห์เรน บางคนก็ไปออสเตรเลีย บางคนก็ไปเนี่ย ไต้หวัน ไทเป เกาหลีต่อเกาหลีใต้จั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
หลายๆ คนก็ว่า มันได้เงินดี มันได้เป็นก้อน
ต่างไปเที่ยวนำ ไปเบิ่งบ้านเบิ่งเมือง ไปเปิดหูเปิดตา ต่างว่าไปเที่ยวนะ
ก็บ่เป็นหยังดอก อยู่บ้านเฮาก็อบอุ่นคือกัน บางหม่องเพิ่นว่าอาจสิแล้วแต่ทางร้าน
ค่ะ
คันทางร้านดูแลดีก็ดี
ค่ะ
บางคนไปทางร้านให้ไปพักอยู่ร้านก็มี
ค่ะ
เออ โอ้ สารพัดสารเพ เอาจั่งซั่นละพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ ศิลปินหมอร้องหมอลำบ้านเฮา คันไปต่างประเทศเขาว่ามันได้เงินดี เงินเป็นก้อน
แต่ขนาด
พากันอยากไป
แต่ขนาดเพิ่นถูกกักตัวไว้จั่งซั้นเนาะ เพิ่นก็ยังมีโมเมนต์เด้ โมเมนต์ที่ออกมาโพสต์อันนั้นอันนี้ ให้คนได้เทิงสิไห้เทิงสิหัวนำลาวแหม เออ สมกับลาวเป็นเจ้าแม่หมอลำซิ่งสายเอนเตอร์เทนอีหลีพี่น้อง
เออ
คือว่าออกมาโพสต์อันนั้น บางคนก็เห็นโพสต์แล้วล่ะก็เทิงสิไห้ เทิงอยากไห้ เทิงอยากหัว เทิงเหลือโตนลาว จั่งซี้นะ ก็คือถือได้ว่าเป็นคนที่มีทัศนคติในด้านบวก สำหรับใหม่ พัชรี มองโลกในด้านบวกตลอด ก็คือผู้ใดอยู่ใกล้ลาวนี่สิได้รับพลังบวกแหมพ่อใหญ่ ลาวเป็นคนที่ว่าเฮฮาตลอดนี่นะ แต่ว่าล่าสุดนี่เนาะพี่น้องก็กลับมาฮอดบ้านฮอดเมืองเฮาแล้วล่ะ สำหรับใหม่ พัชรี แล้วก็คุณตุ๊ก ลักษิกา ก็เดินทางปลอดภัยกลับมาฮอดบ้านฮอดซองแล้ว รับงานตั้งแต่อยู่ในประเทศเจ้าของก็บ่หวาดบ่ไหวล่ะ ใหม่ พัชรีก็ได้ แต่ว่านี่เพิ่นก็สิอยากไปเที่ยวไปหา FC แฟนคลับอยู่ต่างแดนนำนั่นล่ะพ่อใหญ่
แม่น
ค่ะ เพราะว่าแฟนคลับอยู่ต่างประเทศเพิ่นก็หลายเด้
เกาหลีคนบ้านเฮาก็หลาย
ค่ะ
เออ เห็นบ่บ้านฮักนั่นฮักนี่
เกาหลี
ในต่างแดนเกาหลีจังซี่ก็หลาย
ค่ะ
บ่ว่าสิเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
บอย ศิริชัยจังซี่เพิ่นมีบ้านฮักต่างประเทศเด้ ต่างแดนเด้ เกาหลีจังซี่หลาย
คนไทยไปเป็นอัน ไปใช้ชีวิตอยู่เกาหลีก็หลาย เห็นบ่ ยูทูบเบอร์ชื่อดังๆ หลายๆ คนเนาะ บางคนก็เป็นสะใภ้เกาหลีอีหยังซี้แหม เข้าไปเบิ่งช่องเบิ่งหยังเพิ่น นั่นล่ะพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้ หลายๆ คนก็ส่งกำลังใจให้ แล้วก็เป็นห่วงใหม่ พัชรีเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็นั่นล่ะ ถือว่าบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง กลับมาฮอดบ้านฮอดซองอย่างปลอดภัยแล้วสำหรับใหม่ พัชรี
แต่ข้อยบ่อยากไปปานใดดอกเกาหลี
เป็นหยัง
ข้อยย้านคนเอิ้นข้อยโอปป้า
โอปป้า
<laughs> เอาจังซั่นล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สิจากลา ลาจากกันไป
แต่ว่าเป็นตาไปอยู่เด้อพ่อใหญ่เป็นตาไปอยู่
เป็นหยัง
หาหน้าใสกว่าเก่า
โอ้ย ใสแล้วเนาะ เขายิงเลเซอร์นี่ ศัลยกรรมขึ้นชื่อในเกาหลีใต้ เอ้า ฝากกันมาจังซั่นล่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้หมอร้องหมอลำสู่ผู้สู่คน หากินอยู่บ้านเฮาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่
ค่ะ
ว่ากันว่าจังซั่นซะ เอ้า สำหรับมื้อนี้จากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ชาวไร่ชาวนา ตอนนี้พญาผานสิเลี้ยงแมงละง่ำแล้ว น้ำเพียงคอ <laughs> เอา สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ